สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ กับรายการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ 2564 นะ อากาศหนาวเย็นมากครับ 16 องศานะ หนาวมากเลยครับ วันนี้วันพ่อนะครับ 5 ธันวาคมพอดี วันนี้เป็นวันพิเศษนะ ผมก็จะมาสอนเทคนิคในการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ใครที่เป็นหนักนะ เป็นมากๆถึงกับต้องนอนติดเตียงเนี่ย ดูคลิปนี้นะครับ ผมสอนตั้งแต่ท่านอนทำ5ท่าเลยนะ ถ้าท่านผู้ชมทำตามผมเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจะสามารถลุกขึ้นมาได้ กลับมาเดินได้นะ เป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่เนาะ ถ้าเป็นมากก็ต้องรักษาอย่างน้อย 3 เดือนขึ้นไป ถ้าเป็นน้อยเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ หลังจากท่านผู้ชมลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับ ให้รีบทำท่ายืนนะ ผมจะสอนท่ายืนไปด้วยนะ ให้รีบทำท่ายืนให้สำเร็จนะครับ ถ้าเกิดทำท่ายืนสำเร็จเมื่อไหร่ อาการจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็หายกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับท่านผู้ชมอาการขั้นต้นนะ ฟังนะครับ เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะลองฟังนะครับ ปวดหลังนะครับ ปวดหลังร้าวลงก้นนะครับ แล้วก็พุ่งลงขา ชาฝ่าเท้านะครับ ในแก้มก้นจะปวดมากเลยนะ เอามือกดดูเนี่ย จะรู้สึกเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ในก้นเลยนะ ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นแค่กล้ามเนื้อที่หดตัวนะครับ เดี๋ยวเราทำท่านี้มันก็จะดีขึ้น สุดท้ายก็จะหายถ้าเกิดทำสำเร็จนะครับ ทีนี้อาการมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนที่เป็นนะฮะ อาจจะแรกๆปวดๆขัดๆนะ กินยาแป๊บเดียวก็หายกลับมาเป็นอีกเรื้อรังสลับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ จนกระทั่งเดินไปไหนไกลๆไม่ได้แล้ว เดินไปสักประมาณ 5 6 9 ก็ต้องนั่งแล้ว อันนี้เริ่มหนักแล้วนะ เริ่มจะลุกขึ้นไม่ได้ เดินต่อไปไม่ได้ นั่งก็ปวด ยืนก็ปวด ต้องสลับกันไปมานะครับ หนักเข้าหนักเข้าก็จะเดินไม่ไหว นั่งไม่ไหว นั่งอย่างนี้ก็เจ็บ เลยต้องนอนครับ นอนสบายสุด อันนี้อาการผู้ป่วยติดเตียงไปเลยนะครับ ถ้าใครเป็นหนักขนาดนี้ต้องรีบรักษานะครับ <coughs> คราวนี้ การที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ย มันเป็นได้ก็เพราะว่าเรานั้นเนี่ย <coughs> มักจะยืนนานนั่งนานนะครับ ยืนนานนั่งนานส่งผลให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ยืนนานนั่งนานแค่ไหนก็วันหนึ่งเลย 3 ชั่วโมงแล้วท่านผู้ชม ทั้งนั่งทั้งยืนนะ แล้วแต่อาชีพใครอาชีพมันเนาะ ยืนนานเกินนั่งนานเกิน เลยวันละ 2-3 ชั่วโมงนะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 5 ปีถึง 10 ปียังไงก็เป็นครับ เป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ที่ทำเป็นประจำนะ คือทำท่ายืนท่านั่งประจำแบบ มันต้องทำงานนะมันหลบเลี่ยงไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นง่ายๆเป็นฉับพลันก็คือพวกที่ยกของบ่อยๆนะครับ ของหนักนะ ยกขึ้นมาของหนักๆนะ ของหนักประมาณสักครึ่งกิโลถ้ายกผิดท่าเนี่ยทำบ่อยๆทุกวันนะ สะสมนะยังไงก็เป็นนะครับ สุดท้ายก็น่าจะเป็นพวกกระแทกนะครับ ตกจากที่สูงอุบัติเหตุ เอี้ยวตัวผิดจังหวะ ยกของเช่นเข้าไปในฟิตเนสแล้วก็เล่นกีฬาบางชนิดนะแล้วยกเกินพิกัดหลังอาจจะหมอนรองกระดูกพุ่งออกมาได้นะบวมออกมาเลยนะครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะสุดท้ายจริงๆนะคือโชคร้ายก็ไม่ค่อยอยากจะพูดนะเรื่องนี้แต่มันก็มีคนเป็นไงก็คือการไอจามนะครับ การไอและการจามส่งผลให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไอหรือจามให้เอามือจับหน้าท้องไว้นะเนี่ยแล้วเกร็งไว้นะครับ ค่อยๆจามค่อยไอนะสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะต้องระมัดระวังนะครับใครเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นเวลาไอจามเอามือจับคอไว้นะครับด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ ค่อยไอค่อยจามนะครับมันจะมี2แบบนะหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยผมกำลังจะสอนวิธีทำนะส่วนหมอนรองกระดูกคอก็ลอง กดติดตามแล้วกดลงไปดูนะใครจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นก็จะมีวิธีสอนอยู่นะครับเอาละคราวนี้ พอเรานั่งนานยืนนานเกิดอะไรขึ้น หมอนรองกระดูกครับ คือหลังเราจะมีกระดูก นะแล้วก็มีหมอนรองกระดูกรองที่กระดูกสันหลังไว้นะครับเป็นวุ้นนะครับไอหมอนรองกระดูกตัวนี้แหละมันมักจะไหลออกไปนะมันมีประโยชน์นะเพราะว่ามันป้องกันไม่ให้กระดูกนั้นชนกัน นะครับทำให้กระดูกเรามีช่องว่างเกิดการโค้งงอได้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากห้ามนำออกไปห้ามตัดห้ามเฉือนห้ามนำออกไปนะครับเพราะหมอนรองกระดูกสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะเป็นวุ้นนะครับ คราวนี้มันมักจะปิ้นออกมาครับเอาแรกก่อนปิ้นนะมันมีปิ้นกับไหลนะครับ ปิ้นกับปิ้นออกมานิดเดียวครับมันจะเลยมานิดนึงเวลาเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI จะเห็นว่ามันปิ้นออกมาประมาณมิลนึงนะมันจะไปโดนเส้นเลือดโดนเส้นประสาทนะครับ พอโดนเส้นเลือดกับเส้นประสาทจะเกิดอย่างนี้นะครับโดนเส้นเลือดเลือดก็จะเลี้ยงขาน้อยคือมันจะไหลไปเลี้ยงขาน้อยมันจึงเกิดอาการชาครับ มันเกิดอาการชานะขาก็จะชาชานะครับถ้าโดนเส้นประสาทด้วยจะมีอาการปวดผสมชานะส่วนมากจะโดนทั้งสองเส้นก็คือทั้งปวดทั้งชาทรมานมากนะครับ นี่คืออาการปิ้นนะครับการปิ้นรักษาง่ายครับทำท่าผมเนี่ยไม่นานก็หายนะประมาณเดือน2เดือนหายเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครไปรักษากับหมอเฉพาะทางทางแพทย์ก็ได้ครับเขาก็จะมียาให้กินเข้าเครื่อง action อันนี้หายง่ายสำหรับปิ้นนะครับกรณีที่2เนี่ยสำคัญเขาเรียกว่ากรณีที่ไหลออกมานะครับก็คือไม่ปิ้นออกมาละ ไหลออกไปเลยครับ กระดูกชิดอย่างนี้เลย หมอนรองกระดูกไหลออกไปครับ เวลาไปทำเอ็กซเรย์หรือฟิล์ม MRI นะครับจะเห็นว่ากระดูกนั้นชิดติดกันเลยครับไม่มีหมอนละหมอนกลับไม่ได้ละเพราะกระดูกปิดนะครับ หมอนก็ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคราวนี้ไม่โดนแล้วนะคราวนี้คือทับลงไปครับพอทับลงไปเกิดอะไรขึ้น มันจะมีความปวดความชามากขึ้นเป็น3เท่าครับคือทนแทบจะไม่ไหวทรมานแสนสาหัสหลายๆคนเป็นจะรู้นะคนที่ไม่เป็นไม่รู้นะว่าไอ้ความทรมานของหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตของคุณมากขนาดไหนนะครับ คราวนี้ยากครับที่จะกลับ ผมจะมาสอนนะฮะว่าทำยังไงมันถึงจะกลับได้นะครับมันจะต้องง้างกระดูกตรงนี้ออกครับกรึบเพื่อให้หมอนรองกระดูกกลับที่เดิมถ้ามันกลับได้มันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ เราจะมาดูวิธีการรักษากันนะครับอ่ะ ผมจะไม่พูดเยอะนะผมจะสอนละ <coughs> อันนี้สำหรับคนที่ ลุกไม่ไหวนะลุกไม่ไหวละแล้วก็ยังทำท่ายืนไม่ไหวนะ ให้ท่านผู้ชมนอนนะครับนอนทำนะ มันจะมี5ท่านะผู้ชมนะ ง่ายๆดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วก็โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะครับ ใส่เสื้อหนาวแป๊บนึงหนาวจริงนะ นี่ตอนบ่ายนะยังหนาวอยู่เลยครับ เอ้าท่าที่หนึ่งท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ยันศอกขึ้นมานะครับค้างไว้อย่างนี้นะท่าแรกนะ ยันศอกขึ้นมาค้างไว้30วินาทีนะครับนับไปเลยนะครับ1 2 3 4นับให้ครบ30นะครับแล้วก็พออย่ากั้นลมหายใจนะ คนที่ทำแรกๆจะทรมานนะจะเจ็บปวดทรมานมากให้อดทนไว้นะครับมันเป็นช่วงแรกครับ มันเป็นช่วงแรกมันจะทรมานหน่อยนะครับ ท่าที่1ผ่านไปนะครับ ท่าที่2ครับจะลำบากกว่าท่าที่1อีกนะครับให้เอามือนะแตะไว้บนประมาณศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ค้างไว้ครับ30วินาทีเท่ากันท่าที่2นะท่านี้จะทรมานมากใครทำเนี่ย จะสั่นนะเหงื่อจะออกหายใจจะแรงพยายามหายใจลึกๆนะ เหงื่อจะออกเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับเพราะว่ามันปวดทรมานมากให้อดทนไว้นะครับทำให้ได้นะ30วินาทีครับ พอครบ30วินาทีก็พอนะครับมันจะปวดหลังไว้นะให้อดทนไว้นะครับแรกๆนะครับ แล้วก็ครบ30วิพอครับต่อไปเป็นท่าที่3ท่าที่3เนี่ยทำแล้วสบายหลายๆคนทำก็หายเหมือนกันนะท่าที่3บางคนทำแล้วหายเพราะเขาเป็นไม่มากนะครับ ท่าที่3เนี่ยให้ท่านผู้ชมยกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งครับ แล้วเอาอีกข้างหนึ่งไปไขว้ครับ ไขว้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมเขย่านะพับเพียบลงไปอย่างนี้ฟึบเห็นไหมข้างไหนไขว้ข้างนั้นก็พับเพียบพอพับเพียบเสร็จให้เขย่าครับ เขย่าแบบนี้นะถ้าใครสามารถเขย่าจนเข่าติดพื้นได้ก็เยี่ยมดีมากๆนะครับ ก็เขย่าไปนะครับ เขย่าให้ได้30ครั้งนะครับนับไปครับ1 2 3 4 5ถ้าเขย่าไม่ไหวใช้มือครับช่วยเขย่าได้ช่วยกดได้นะครับ พอครบ30ครั้งก็พอนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้าง เวลาทำอาจจะมีเสียงกระดูกลั่นนะถ้าลั่นจะโล่งนะดีมากนะครับข้างต่อไปก็ข้างไหนที่เอาไปไขว้ข้างนั้นก็พับเพียบลงไปนะครับ แล้วก็เขย่าครับ อย่ากั้นลมหายใจนะครับเขย่าให้ได้30ครั้ง เขย่าไปครับ เขย่าครบ30ก็พอครับ ท่าที่3ผ่านไปแล้วนะครับท่าที่4ครับ ท่าที่4เนี่ยให้ท่านผู้ชมไปหาเตียงหรือโต๊ะแล้วก็เอาก้นไปชิดนะ ถ้าไม่มีเตียงนะก็เอาโต๊ะมาชิดแล้วเอาขาพาดโต๊ะถ้าใครมีเตียงก็ชิดเตียงแล้วก็ขาพาดเตียงนะครับ ใช้นิ้วครับชิดติดกันแบบนี้นะครับมืออย่างนี้นะฮะแล้วก็ ทำแบบนี้นะครับเอาสันในมือด้านล่างเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในนะแล้วเอาอุ้งมือดันหน้าขาครับดันค้างไว้ให้แขนตรงสองข้างนะครับ แขนตรงสองข้างแนบลำตัวดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับอย่ากั้นดันค้างไว้ครับ30วินาทีนะครับค้างไว้เลย พอครบ30วิก็พอครับ พอครับ พอครับ ท่าที่4นะครับต่อไปดูท่าที่5นะครับ ท่าที่5เนี่ยเราจะเริ่มลุกขึ้นมาบ้างแล้วนะ แต่ไม่ใช่ลุกยืนครับเราจะลุกขึ้นมานั่งแบบนี้ครับ นั่งบนส้นตัวเองเห็นไหมครับจากนั้นก็ทำแบบเมื่อกี้ครับนิ้วชิดติดกัน ใช้สันในมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันนะครับสองข้าง ดันให้แขนสองข้างตรงแบบนี้นะครับแล้วยกก้นขึ้นจากส้นนะครับจากนั้นก็โยกไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ30 ครั้งให้แขนมันดันออกไปให้ได้นะครับแขนดันลงไปนะครับ ท่านผู้ชมจะรู้สึกว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนนะมันจะเริ่มตึงๆถ้าใครยังทำไม่เคลื่อนก็ทำต่อไปนะให้มันตึงไว้ก่อน ก็โยกไปให้ได้30 ครั้งนะครับ นับไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าใครทำไวๆไม่ได้ก็ทำช้าๆนะครับ1 2 3อย่างนี้ก็ได้ครับทำเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครทำแล้วมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบเนี่ยมันจะโล่งนะครับอ่ะ ก็เป็นท่านอนนะครับที่ผมเนี่ยถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชม เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยนอนติดเตียงมา 3-4 เดือนนะแล้วก็ลุกไม่ได้เลยนะครับก็รักษาหลายอย่างไม่หายนะลุกไม่ได้นะครับ ก็มาได้ท่านอนเนี่ยทำให้เราลุกขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ยังแค่ลุกขึ้นมาได้นะยังเดินไปไหนไกลๆไม่ได้นะได้แค่ลุกขึ้นมานะครับพอลุกขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บผมก็รีบทำท่ายืนเลยนะครับทำท่ายืนต่อไปอีก3 เดือนนะครับ ท่ายืนเนี่ยจะลำบากมากทำทรมานมากใครทำก็บอกว่าเจ็บ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับแล้วถ้าเกิดคุณทำท่ายืนสำเร็จนะมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวนะมันจะดังกรึบนะกระดูกแยกออกจากกันครับกรึบหมอนรองกระดูกจะกลับที่เดิม มันจะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทคุณจะหายเลยนะครับสำหรับท่ายืนนะเอาละผมจะสอนท่ายืนนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะพยายามทำท่านอนให้สำเร็จนะ สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ถึงกับนอนอ่ะยืนอยู่แล้วเป็นนั่งได้ยืนได้เดินได้ก็ทำเฉพาะท่ายืนก็ได้นะครับไม่ต้องทำท่านอนก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณแบบว่าขี้เกียจนะส่วนมากจะขี้เกียจก็ทำแต่ท่ายืนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณทำท่านอนด้วยดีไหมดีมากครับคุณจะนอนหลับสบายนะครับโอเคนะต่อไปเป็นท่ายืนนะครับ ปรับกล้องนิดนึง ต่อไปก็เป็นท่ายืนแล้วนะครับท่ายืนก็คือท่ารักษาที่ ดีมากๆนะหลายๆคนเนี่ยนำท่ายืนไปทำเนี่ยก็หายกันนะแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติหลายท่านเลยก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับทุกท่านเนาะที่นำไปทำแล้วก็หายนะครับอ่ะ ท่ายืนเนี่ยท่านผู้ชมมันจะทำยากมากนะแต่ก็ต้องทำให้สำเร็จนะเพราะถ้าทำไม่สำเร็จยากครับที่จะหายขาดนะครับ คราวนี้ท่ายืนเนี่ย มันจะต้องเริ่มจากการที่เรานั้น ฝึกฝนนะครับเพราะการถ้าท่านไม่ฝึกฝนเนี่ยมันยากมากที่จะทำสำเร็จนะครับ ดูก่อนแล้วผมอธิบายให้ฟังนะครับนี่คือท่ารักษาท่ายืนนะท่านผู้ชมดูดีนะผมจะใช้แขนสองข้างนะ ชิดติดกันแบบเมื่อกี้เลยนะครับสันในมือเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในอุ้งมือไว้ดันนะครับดูนะครับ สันในมือไว้ที่ขอบเกงในอุ้งมือไว้ดันนะครับจากนั้นผมจะย่อเข่าลงและดันแขนทั้งสองข้างให้ตรงครับ แขนสองข้างผมแนบลำตัวเลยนะ ตรงเป๊ะเลยนะครับตอนดันแค่นี้ก็รู้สึกหน่วงๆที่ก้นกระดูกสันหลังเริ่มยืดแล้วนะครับจากนั้นให้ก้มลงไปครับแล้วเข่าตึงครับก้มแล้วเข่าตึงครับ จะอยู่ท่านี้นะครับก้มหน้าเล็กน้อยอย่างแงนหน้านะครับให้ก้มไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ให้โยกครับ30 ครั้งนับไปเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับเวลาโยกแขนต้องตรงเหมือนไม้ค้ำเวลาเราโยกลงไปเนี่ยให้ผลักแขนไปด้านหลังด้วยให้ความรู้สึกว่าผลักแขนออกไปด้านหลังด้วย มันจะทำให้เรารู้สึกว่ากระดูกสันหลังนั้นยืดออกจากกันนะครับ ก็ทำให้ครบ30 ครั้งอย่ากั้นลมหายใจนะครับพอครบ30 ครั้งแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมย่อเข่ากลับ แล้วดันตัวเองขึ้น นะครับนี่คือท่ารักษา ที่ดีมากๆหลายๆท่านที่เป็น FC ผมนำไปทำก็หายกันเยอะมากดีใจด้วยนะครับ อ่ะอันนี้เราจะอธิบายท่านี้ก่อน คือท่านี้ ส่วนมากอ่ะจะทำไม่ได้นะพอทำกันแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการเจ็บปวด พอทำปุ๊บมันจะเจ็บทันทีเลยครับ หลายๆคนก็เลยคิดว่ามาผิดทางแล้วไม่ไหวทำทำไมต้องเจ็บด้วย คือมันจะต้องเจ็บก่อนนะผู้ชมในช่วงแรกท่านผู้ชมต้องอดทนกับความเจ็บปวดให้ได้อย่างน้อยประมาณ1 เดือนมันจะเจ็บมากนะครับ เข้าสู่เดือนที่2ที่3มันจะเริ่มรักษามันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องอดทนกับความเจ็บปวดในช่วงเดือนแรกให้ได้นะครับ อ่ะนี่คือข้อแรกข้อที่2ตั้งใจทำละไม่กลัวเจ็บด้วยแต่แขนไม่ตรงส่วนมากจะทำแล้วแขนจะไม่ตรงแบบผมนะเวลาทำเนี่ยแขนจะแบบนี้ครับมันจะงออย่างเงี้ยก้มไปปุ๊บมันก็งออย่างงี้ครับเอาเข้าไปไม่ได้เนี่ยเวลาก้มมันก็งอครับ ที่มันงออย่างนี้มันเป็นเหมือนกันทุกคนนะครับผมก็เป็นในช่วงแรกเพราะผมไม่เคยฝึกฝนไม่เคยทำท่านี้มาก่อนผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยทำท่านี้มาก่อนเพราะมันไม่รู้จะทำไปทำไมมันทรมานนะครับ เพราะฉะนั้นการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะแขนงอทุกคนนะครับวิธีทำให้แขนตรงนะครับ มันจะมี ผมจะไล่เลยนะ วิธีทำท่านี้ให้สำเร็จนะครับมันจะมี3ข้อนะครับข้อที่1แขนต้องตรงข้อที่2อย่ากั้นลมหายใจข้อที่3ให้ทำแรงๆไล่ทีละข้อนะมีแค่3ข้อถ้าผู้ชมทำครบ3ข้อนี้เมื่อไหร่ สำเร็จหายแน่นอนนะครับอ่ะมาดูข้อที่1นะ แขนต้องตรงทำยังไงล่ะ เราจะทำแบบนี้ครับทำแบบงอๆนี่แหละฝึกไปเรื่อย เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาเลยรอบละ30ครั้งถ้าใครทำไม่ไหวก็รอบละ10ครั้ง15ครั้งก็ได้ดีกว่าไม่ได้ทำนะครับ ทำไปเรื่อยครับโฟกัสไปเรื่อยทุกวันครับ พอคุณทำไปเรื่อยเนี่ย ความเจ็บปวดมันก็มากขึ้นนะครับคุณก็ต้องอดทนไปเรื่อยนะครับสุดท้ายแล้วพอคุณทำครบ1เดือนนะครบ30วันโดยที่คุณไม่ได้หยุดเลยนะแขนคุณจะตรงอัตโนมัติเลยครับมันจะแนบลำตัวอย่างนี้ไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะครับ คุณจะสำเร็จแล้วแขนตรงในข้อที่1นะฮะ ดันตัวเองขึ้นนะครับคุณจะสำเร็จแล้วเฮ้ยแขนฉันตรงแล้วฉันฝึกมา1เดือน ต้องฝึกนะครับ อ่ะข้อต่อไปอย่ากั้นลมหายใจ ข้อต่อไปเนี่ยข้อที่2ห้ามกั้นลมหายใจ เวลาคุณทำท่านี้คุณจะต้องห้ามกั้นห้ามเกร็งเพราะว่าเราต้องการให้กระดูกมันยืดออกจากกัน กระดูกยืดออกจากกันจะมีเสียงดังกรึบ ถ้าคุณเกร็งไว้เนี่ยมันจะไม่ดังเลยครับเหมือนกับการหักนิ้วดึงนิ้วนะผมจะดึงนิ้วนะผมเกร็งไว้ไม่ดังนะแต่ถ้าผมไม่เกร็งอะ ผมไม่เกร็งนะ ดังไหม นี่ครับที่ผมหักนิ้วไปแล้วไม่ค่อยดังนะก็เนี่ยถ้าเราไม่เกร็งมันก็จะดังมันหักนิ้วนะเพราะฉะนั้นลักษณะเดียวกันคือห้ามเกร็งห้ามกั้นนะครับ แต่มันยากเพราะว่าอะไรเพราะตอนที่เราทำท่าผมอยู่เนี่ยในช่วงแรกมันมีอาการเจ็บปวดท่านผู้ชม มนุษย์เราพอเกิดความเจ็บปวดปุ๊บมันจะเกร็งครับเกร็งโดยอัตโนมัติเลยนะมันจะเกร็งกึ้งเพราะมันเจ็บ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกครับอย่าเกร็งอย่ากั้นฝึกปล่อยตัวไปครับอย่าเกร็งอย่ากั้นเจ็บก็ให้อดทนไว้โยกไปก็อย่าเกร็งอย่ากั้นอย่าเกร็งอย่ากั้น เน้นให้แขนตรงนะครับ2ข้อได้แล้วเห็นไหมไม่ยากนะครับท่านผู้ชมแค่2ข้อใช้เวลาฝึกเนี่ยก็ประมาณสัก 1-2 เดือนไม่เกร็งไม่กั้นแขนตรงนะครับข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากเลยนะครับทำแรงๆ ทำแรงๆนะครับแต่มันมีข้อแม้อยู่ครับท่านผู้ชมการที่จะทำแรงๆได้นั้นท่านผู้ชมจะต้องมั่นใจก่อนว่าท่านผู้ชมแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วจึงจะใส่น้ำหนักลงไปแรงๆได้เพราะถ้าเกิดแขนท่านไม่ตรงนะและกั้นลมหายใจนะใส่แรงๆยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์ครับแล้วมันจะทำให้เจ็บมากขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมแขนตรงแล้วอุ๊ยฉันแขนตรงแนบลำตัวแล้วจ้าฉันไม่กั้นลมหายใจแล้วฉันฝึกมาพร้อมแล้ว ฉันจะทำแรงๆแล้วนะได้ครับเดือนที่2ที่3ค่อยทำแรงๆนะครับ โยกเลยครับใส่น้ำหนักลงไปแรงๆผลักแขนแรงๆครับเพราะมันต้องการแรงครับ ต้องการแรงเพื่อที่จะไปผลักกระดูกให้ยืดออกจากกันนะครับโยกแรงๆเลยครับบึก ดังนะครับ เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมเบาๆอ่ะมันก็ไม่ออกนะกระดูกอ่ะท่านผู้ชมต้องบึก ต้องใช้แรงช่วยนะครับในการงัดนะครับ อ่ะคราวนี้3กระบวนการนี้ มันยากนะท่านผู้ชมในการทำผมก็เดี๋ยว ผมจะสอนเทคนิคในการทำให้แขนตรงง่ายขึ้นโอเคไหมแล้วผมก็จะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่สงสัยแล้วก็มีคำถามบางคำถามที่ผมต้องพูดทุกอาทิตย์เพราะว่าป้องกันไว้ก่อนเผื่อคนไม่รู้เกิดไปทำนะครับอ้าวละมาถึงตรงนี้นะครับถ้าใครชอบรายการผมนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนรายการผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิมนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับถ้าใครไม่สะดวกก็ True Wallet นะตามหมายเลขที่ True Wallet นี้ก็ได้นะครับเพื่อที่ผมจะนำไปพัฒนาช่องนะครับเพื่อให้มีกำลังใจในการทำช่องให้ก้าวเดินต่อไปเนาะเพื่อคนอื่นๆจะได้มีโอกาส กดเข้ามาดูช่องผมได้ง่ายขึ้นเพราะว่าผมยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากทุกคนที่โดเนทหรือบริจาคเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ5 บาท 10 บาทผมก็ดีใจมากขอบคุณมากนะครับ เอาละ เทคนิคท่านผู้ชมบางทีเราก็ทำแขนตรงไม่ได้เนาะมันยากจริงๆผมจึงมาสอนเทคนิคให้นะครับผ้าขาวม้าครับหรือผ้าอะไรก็ได้ครับยาวๆนะ เราพันที่ก้นนะเอาก้นไว้เอาคาดก้นไว้ ก้นนะ พอคาดก้นเสร็จปุ๊บแล้วก็พันข้างหน้าครับพันแบบนี้ ให้มันอยู่ระหว่างเป้าเรานะครับจากนั้นท่านผู้ชมเอามือครับกำผ้าขาวม้าไว้ แล้วก็ไว้ตรงจุดที่ผมต้องการที่ผมบอกไว้นะครับตรงหน้าขาด้านบนที่ชิดกับขอบกางเกงในนะ อ้าขา 45 องศาครับ จากนั้นก้มไปครับ ย่อก่อนก็ได้นะเพราะถ้าบางคนทำไมต้องย่อคือบางคนมันปวดหลังมากก้มเลยไม่ได้ปวดมากครับเพราะฉะนั้นต้องย่อครับย่อแล้วดันแขนให้ตรงแล้วค่อยก้มมันจะเป็นการ save นะครับ เราก็ก้มไปนะมือเราก็จับผ้าขาวม้าไว้เห็นไหมมันก็ดันมันจะมั่นคงมากขึ้นครับ มันจะรู้สึกว่าทำง่ายมากขึ้นนะครับ เห็นไหมมันง่ายมากขึ้นนะการใช้ผ้าขาวม้า เสร็จเราก็ดันขึ้นนี่คือการฝึกแขนตรงให้ไวขึ้นใช้ผ้าขาวม้าช่วยนะครับแต่จริงๆแล้วนะผมอยากให้ท่านผู้ชมทำแบบไม่ต้องใช้ผ้าขาวม้าเลย เพราะมันจะเห็นผลกว่านะครับแล้วก็มันทำที่ไหนก็ได้เนาะ ถ้าเราไม่มีผ้าขาวม้าใช่ไหม อ่ะคราวนี้ท่านผู้ชม บางคนก็เอามือเนี่ยใส่เข้ามาในกระเป๋ากางเกงแล้วก็ทำ ก็แล้วแต่ถนัดนะบางคนเอามือล้วงเข้ามาในกระเป๋ากางเกงครับแล้วก็ทำมันก็แล้วแต่คนถนัดเนาะแต่ผมไม่ถนัดเนาะแต่หลายคนก็ทำแล้วก็ดีขึ้นนะครับบางคนก็เอามือขยุ่มกางเกงไว้ ขยุ่มกางเกงไว้แล้วก็ทำ ดีนะครับ คราวนี้ผมจะมาตอบปัญหาให้นะหลายๆท่านนะเอาปัญหาแรกก่อนเลยคำถามแรกก่อนเลยเพราะว่ามันคำถามสำคัญต้องบอกทุกคลิปนะ ผ่าตัดมาแล้วทำได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญมากนะครับ ผ่าตัดมี2แบบนะครับผ่าตัดแบบที่1คือแบบ มีเหล็กอยู่ข้างใน ถ้าคุณผ่าตัดแล้วมีเหล็กอยู่ข้างในตรงนี้ห้ามทำนะครับเพราะว่าเหล็กมันอาจจะหลุดได้นะผู้ชมถ้าเหล็กหลุดเนี่ยมันอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นซึ่งผมไม่รู้ไงผมก็เลยไม่ให้ทำนะครับ ข้อที่2ครับผ่าตัดแล้วไม่มีเหล็กอยู่ข้างในตรงนี้ทำได้นะครับแต่จะต้องให้แผลนั้นสมานก่อนนะ6เดือน12เดือนแล้วค่อยทำโอเคไหม โอเคนะตอบคำถามชัวร์ๆนะครับ คำถามต่อไปนะครับคำถามต่อไป คือการทำท่าของจ่าเนี่ย จ่าได้มาอย่างไรนี่คำถามนี้ดีนะคือจ่าเอาท่านี้มาจากไหน นะครับเพราะบางคนก็อยากรู้ที่มาเนาะ ท่านี้ผมได้รับถ่ายทอดมาจากอาจารย์ผมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอาจารย์ผมเนี่ยชื่อโสพลนะครับโสพล นะก็ไม่บอกนามสกุลเนาะชื่อโสพลนะครับเป็นอาจารย์ของผมอีกทีหนึ่งเนาะกินเจถือศีลกินเจครับแล้วแกก็เป็นโรคเดียวกับผมนี่แหละเป็นโรคเดียวกันเลยแล้วก็รักษาไม่หายไปหลายหมอแล้วเนาะแล้วแกก็นั่งสมาธิครับนั่งสมาธิก็พยายามคิดนะเอ๊ะจะทำยังไงแรกๆก็เอาผ้าขาวม้าไปผูกกับขาแล้วไปดึงกับเสานะครับผ้าขาวม้าผูกขาข้างนึงครับแล้วก็เอาผ้าขาวม้าอ้อมเสาแล้วก็ดึงฮะดึงเพื่อให้ขากับตัวมันยืดออกจากกันเพราะว่าตอนไปเอ็กซเรย์เขารู้แล้วว่าหมอนรองกระดูกมันปลิ้นออกมาครับแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันดึงออกจากกันนะครับเพราะเวลาอาจารย์ผมเนี่ยไปเข้าเครื่อง action ที่โรงพยาบาลอ่ะก็ได้รู้แล้วว่าเครื่อง action มันช่วยดึงกระดูกสันหลัง มันได้แค่เบาแต่ไม่หายไงแกก็เลยมาคิดค้นว่าเอ๊ะมันจะดึงยังไงให้หายนะครับก็ทำหลายวิธีมากครับเพื่อจะดึงให้กระดูกสันหลังมันยืดออกจากกันนะจนสุดท้ายเนี่ย แกเป็นคนชอบนั่งสมาธินะครับแกก็คิดขึ้นมาได้ครับว่าเราลองดันสิลองจากดึงเปลี่ยนเป็นดันนะตอนแรกเนี่ยใช้ดึงก่อนมันไม่หายครับต่อมาก็เลยเป็นดันดันก็คือต้องใช้แบบนี้ให้ดันตัวเองออกไปนะก็คือประสบความสำเร็จนะครับคือแบบโชคชะตาเนาะก็ประสบความสำเร็จพอท่านหายปุ๊บเนี่ย ท่านก็มาหาผมเพราะผมก็เป็นอยู่ก็มาถ่ายทอดให้ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับพอทำไปทำไปเฮ้ยโอเคแต่ตอนนั้นผมก็นอนติดเตียงนะก็มาเริ่มจากท่านอนก่อนนะเพราะแกก็คิดค้นทุกอย่างเลยนะเพื่อที่ให้ตัวเองนั้นกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิมครับเขาก็คิดค้นทำอยู่นั่นแหละครับจนกระทั่ง ได้ท่านอนมาแล้วซึ่งท่านอนก็ไม่ใช่มี5ท่านะมีอยู่แค่ท่า2ท่านั้นแหละครับแต่ผมก็เอาใส่เข้าไปให้ครบ5ท่าเพราะผมได้ลองเหมือนกันนะศึกษาเพิ่มความรู้เพิ่มให้ตัวเองนั้นเปิดประสิทธิภาพในการรักษามากขึ้นนะเพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นง่ายๆขึ้นนะครับ ก็ได้มา5ท่าครับก็ทำให้สำเร็จ5ท่ามันดีขึ้นมาจริงๆนะครับจากนั้นก็ ต่อด้วยท่ายืนครับพอต่อด้วยท่ายืนมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับใช้ระยะเวลารักษาตัวรวมแล้วนะของผมเนี่ยโอ้โหมันนานมากนะ หลายเดือนกว่าจะหายนะผมก็แทบจะจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็นี่เป็นที่มานะครับเอาข้อต่อไปนะท่านผู้ชมนะ อาตมาเป็นพระ อาตมาทำท่ายืนไม่ได้เลยเพราะว่าจีวรมันลื่นมาก อาตมาจะใส่กางเกงก็มันผิดศีลอีกมันทำไม่ได้ หรืออาตมาจะทำตอนที่อาตมาไม่ใส่จีวร มันก็ดูไม่เหมาะ มีวิธีไหนไหมที่จะแนะนำอาตมาวิธีไหนก็คือวิธีนี้เลยครับท่านผู้ชมผ้าขาวม้าก็คืออยากจะให้หลวงพ่อเนาะที่ส่งข้อความมานะใช้จีวรก็ได้ครับพาดไปอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะมันจับไม่ได้มันลื่นเนาะจีวรนะเราก็สามารถที่จะเอามาพันได้เนาะแล้วก็เอาจีวรพันก็ได้ครับหรือผ้าขาวม้าได้ป่ะพระใช่ผ้าขาวม้าได้ป่ะน่าจะได้มั้งเนาะผมก็ไม่รู้ก็พันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ จับไว้อย่างนี้นะคราวนี้ไม่ลื่นละใช่ไหมจีวรก็ไม่ลื่นละ ก็ทำได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคในการ ทำนะครับก็ ขอบคุณหลวงพ่อนะที่ส่งข้อความมาก็เราก็ไม่รู้นะบางทีอ่ะหลายท่านมีปัญหาในการจะทำไงแต่ก็ไม่รู้ปัญหาอะไรนะอันนี้เขาเขียนกันมาลงมาในคอมเมนต์เราก็เริ่มรู้แล้วอ๋อปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะหลวงพ่อลองไปทำดูนะครับอ่ะคำถามต่อไปก็ยังเป็นคำถามของหลวงพ่ออีกนะว่า อาตมาเนี่ยต้องนั่งสวดมนต์นั่งอะไรเนี่ยนานมาก มีวิธีไหนไหมที่ทำให้อาตมานั่งแล้วไม่ปวดนั่งแล้วแบบสบายตัวให้มันยืดออกไปได้ในการทำกิจกรรมของสงฆ์เนาะก็ ส่วนมากก็จะนั่งขัดสมาธินะครับเนาะแล้วก็สวดมนต์ใช่ไหมคราวนี้เวลานั่งเนี่ยเราจะต้องให้หลังเราตรงนะครับเพราะนั่งหลังค่อมมากๆมันจะปวดครับวิธีจะทำให้หลังตรงก็คือเราใช้ปลายหมอนนะครับเขาเรียกหมอนแบนๆของพระเขาเรียกว่าอะไรที่พระนั่งนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะ เอาปลายหมอนที่เป็นมุมสามเหลี่ยมคือหมอนมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมหมอนแบนๆที่นั่งนะครับอาสนะไม่รู้เรียกไม่ถูกนะ สี่เหลี่ยมนะครับให้เอามุมเนี้ย มุมสามเหลี่ยมเนี่ย ช้อนเข้าไปตรงก้นนะตรงก้นกกนะครับ แล้วเอาก้นกกเนี่ยนั่งปลายหมอนนิดนึงนะครับถ้าสามเหลี่ยมไม่ได้ก็เอาด้านแบนก็ได้ครับยื่นเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็นั่งทับเอาก้นกกทับปลายหมอนนั่นน่ะนิดนึงนะครับ จะทำให้เรานั่งนานขึ้นนั่งได้ตัวตรงขึ้นอันนี้ ที่ผมเอามาได้นี่ก็เพราะว่าผมไปเจอ พระญี่ปุ่นนะฮะที่เขาต้องนั่งทำนานๆเขาก็ใช้วิธีนี้ครับคือนั่งแค่ปลายหมอน นิดเดียวนะครับจะนั่งนานมากขึ้นก็เป็นเกร็ดความรู้ให้กับหลวงพ่อนะก็ตอบปัญหาให้นะครับ <coughs> คำถามต่อไปนะครับดิฉันมีน้ำหนักมากเลยนะดิฉันน้ำหนัก120โลขึ้นนะ ดิฉันจะทำท่าจ่าเนี่ยมันปวดเข่ามากเลยทำยังไงดีมีวิธีไหนไหมนะครับ มีครับก็สามารถที่จะทำท่านั่งก่อนก็ได้นะมันจะมีท่านั่งทำก็คือคล้ายๆยืนทำแหละแต่เรานั่งบนโต๊ะ นั่งบนเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้ คือเราจะนั่งบนเก้าอี้ครับนะนั่งเก้าอี้นั่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยืดขาไปข้างหน้าให้มั่นคงนะครับจากนั้นก็เอามือทำอย่างนั้นแหละครับแล้วนั่งบนเก้าอี้ทำโยกไปครับ ได้เราจะได้ไม่ล้มเพราะน้ำหนักเราเยอะใช่ไหมแล้วก็ฝืนทำไปเรื่อยๆทางที่ดีด้วยก็ควบคุมอาหารลดน้ำหนักลงด้วยก็จะดีมากนะจะดีมากก็ตอบคำถามให้นะครับ อ่ะถึงตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมก่อนนะครับ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ทำท่าผมอยู่นะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ยเขาก็ยังมาลงคอมเมนต์ให้กับท่านผู้ชมนะเพื่อที่เป็นกำลังใจกับท่านผู้ชมนั้นได้ที่จะทำท่านี้ต่อไปนะเพราะบางคนมันท้อนะครับทำแล้วก็ปวดทำแล้วก็เจ็บไม่หายสักทีเนาะไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ดูคลิปจ่าไปมันก็มีกำลังใจแหละแต่นี่พอได้อ่านคอมเมนต์จากผู้ที่ทำแล้วหายด้วยเนี่ยโอ้โหกำลังใจมันมากขึ้นมันอยากจะหายเหมือนกับหลายๆท่านที่ทำแล้วหายนะ เนี่ยคอมเมนต์ดีมากก็คืออ่านเยอะๆนะครับอ่านคอมเมนต์ดีๆแล้วเราจะมีกำลังใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ทำแล้วดีทำแล้วหายแล้วก็มาลงคอมเมนต์ให้เยอะนะขอบคุณมากๆครับเพราะท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยต่อไปนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ ต่างประเทศอยู่ไกลๆอ่ะอันนี้ต้องสู้มากกว่าคนอื่นนะเพราะว่าการอยู่ต่างประเทศแล้วเป็นโรคนี้มันคือมันโชคอะโชคร้ายนะ หาหมอลำบากค่าใช้จ่ายโคตรแพงอากาศโคตรหนาวเนี่ยส่งผลทั้งหมดให้คุณ ลำบากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แล้วนะครับถือว่าคุณโชคดีมากปฏิบัติตามนะครับ อย่างเคร่งครัดปฏิบัติทุกวันนะครับบ่อยๆคุณจะดีขึ้นคุณไม่ต้องหาหมอคุณไม่ต้องเสียเงินคุณจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วก็ ทำงานได้ต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องเพื่อนบ้านนะสปป.ลาวก็เอาท่าผมไปทำเยอะนะก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่าหลายคนเนาะมีปัญหานะครับในการที่จะไปหาหมอมีปัญหาแน่นอนนะครับเอาละครับมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นะเพื่อที่จะให้คลิปนี้ส่งตรงไปยังผู้ป่วยท่านใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นเลยอะนะเขาไม่มีโอกาสจะได้เห็นคลิปนี้นะแต่ท่านผู้ชมกดแค่แชร์เนี่ยปึ๊ด แล้วมันไป หาเขาได้เขาเห็นนะถือว่าเป็นโชคดีของเขานะเพราะเขาเห็นเขาก็ นำมาไต่ตองนำมาปฏิบัติ เขาก็หายก็ถือว่าเป็นบุญท่านผู้ชมก็ได้บุญไปด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่กดไลค์ กดแชร์ให้นะกดติดตามก็ดีมากครับเพราะจะได้เห็นคลิปอย่างเงี้ยทุกๆอาทิตย์ผมก็จะมาลงคลิปทุกอาทิตย์ผมไม่ได้มีแค่หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับที่จะรักษาได้นะผมมีหมอนรองกระดูกคอด้วยครับ ปวดคอร้าวลงแขนในสะบัก ชามือมึนหัวเนี่ยอันเนี้ยก็หายนะครับ เอ็นหัวไหล่ฉีกนะครับไหล่ยกไม่ขึ้นปวดไหล่มากอันเนี้ยก็หายนะครับก็มีวิธีสอนเข่าปวดเข่ามากเข่าบวมเข่าเสื่อม เข่าล็อกเนี่ยนะครับผมก็มีวิธีรักษานะครับก็เป็นท่าบำบัดล้วนๆเลยนะครับบำบัดด้วยตัวเองไม่ต้องกินยาไม่ต้องใช้ยา ก็กดติดตามครับแล้วก็จะเห็นคลิปเหล่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับท้ายที่สุด ขยันอย่าขี้เกียจทำนะครับขยันทำอย่าขี้เกียจทำท่านผู้ชมจะหายเหมือนเพื่อนๆในคลิปใน คอมเมนต์แน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมครับ